ช่วงฮิตติดกระแสนะครับเรามาติดกระแสกับชายหนุ่มคนนี้ครับนักแสดงนะครับพิธีกรผู้มากความสามารถนะครับพี่หรูหรานะครับปิยวัฒน์รัตนหรูวิจิตรสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก๊อฟครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับหมอไอซ์นะ
แม่หมอไอซ์เขาเหมือนใครนะพี่ที่
เออ
ผมนี่เป็นแฟนหมอไอซ์
แซวเขาเนี่ย
เออเป็นไงพี่
นะเป็นแฟนคลับนะครับคุณปิ๊ดบอดี้สแลม
แฟนคลับ
โอ้โห วงบอดี้สแลมซะงั้นผม
<laughs> ร้องสักเพลงพี่ไอซ์โชว์สักเพลง
ร้องไม่ได้ผมเล่นกีตาร์อย่างเดียวตลอดพี่
มีคนทักไหมฮะมีคนทักไหมฮะ มีใช่ไหมครับ
ทักตลอด
พี่หรู
อ๋อ
อ่ะ
หรานะครับก็ขอต้อนรับสู่รายการของ
ครับ
ครับผม
น้องบ้างนะครับตอนนี้มีคนโทรมา
ครับผม
phone in เดี๋ยว phone in กับเขาก่อน
อ่า
จริงป่ะครับโอ้โหทำไมโทรมาเร็วจังเลย
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไร
ครับ
ฮัลโหล
ครับแกคงจะไปชงน้ำขิงกินอยู่นะฮะ
นะ
เราคุยกันก่อนดีกว่า
<laughs> สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ
กุ้งค่ะ
คุณกุ้งนะครับคุณกุ้งโทรจากจังหวัดอะไร
โทรมาจากไหนเอ่ย
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเลยโอ้โห
โอ้ภูเก็ตโอ
ภูเก็ตใช่ไหมภูเก็ต
้
แฟนคลับ
นี่
เรามีแฟนรายการเป็นภูเก็ต
พี่หรูหราแน่เลยนะครับ
กุ้งอันดามันมั้งครับภูเก็ต
<laughs> ทักทายแขกรับเชิญเราหน่อยครับพี่หรูหราครับ
<laughs>
สวัสดีครับคุณกุ้งครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
กุ้งนะครับ
คุณกุ้งทันดูละครเราไหมเมื่อสักครู่
ทันค่ะ
ครับถ้าพี่เข้าตาทำไงดีครับ
วิธีรักษาทำยังไงครับ
ต้องใช้น้ำเปล่าหรือว่าน้ำนมค่ะ
อ๋อนมปลอดภัยกว่านะครับน้ำเปล่าจะแสบ
อ่าถูกต้องใช้นม
นมนี่เป็นนมจืดหรือเป็นนมหวานฮะ
ตา ได้หมดเลยนมใครก็ได้ไม่ใช่
เอ้า
เออ
ถ้าเป็นนมช็อกโกแลตก็ล้างให้สะอาดด้วย
เออ
นะ
เดี๋ยวจะบวมหนัก
อาจจะมดขึ้น
เรา
กว่าเดิม
นะพี่เนาะ
จะบวมนะ
ฮะ
เราแจกของรางวัลเหลือสองเหลือสามเบอร์ครับ
ฮะโอเค รับรางวัลกันเลือกเบอร์ครับ1 2 หรือ 4
ได้รับอะไรไป 1 2 3
หนึ่งสองสี่พี่
เบอร์อะไรครับ 1 2 4
4 กุ้งเชื่อถ้าเชื่อผมนะเอาหมายเลข 1
อ่าหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หมายเลขไม่ได้เลยครับ
บัตรรับประทานอาหารจากร้านสเต็กบีเทสตี้
นี
มูล่ค่า300 บาทครับผม
เป็นสเต็กกุ้งไปเลย
ยอด
เออเป็นสเต็ก
นะ
ครับ
กุ้งเลือกทานได้เลยครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นคุณกุ้งอย่าลืมฝากชื่อที่อยู่ไว้กับทางทีมงานเราด้วยนะ
แน่นอนจริง
ครับผม
ครับเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปเนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
กุ้ง
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หลูเรามาต่อกันนะครับพี่หลูครับ
อ่า
ครับ
หลายคนเห็นพี่หลูเนี่ยจากบทบาทของงานละคร
ครับ
นะครับงานพิธีกรนะครับตอนนี้ละครล่าสุดหนังล่าสุด
ล่าสุดที่เพิ่งจบไปเหรอ
ครับ
ครับ
ถ้าเพิ่งจบไปก็ อะไรนะเสือสั่งฟ้าภาค 2
อ๋อ
โอ้โห
นะฮะแล้วก็
อืม
เงาะแท้แซ่ฮีโร่ช่อง
อ๋อ
โอ
3 ตัว้โกงหมด
โตโก้หมด
ทำไมเล่นเป็นแต่ตัวร้ายหมดเลย
แต่ถ้า อันนี้ที่เพิ่งบวงสรวงไปก็
เรื่อง
ครับ
จะเป็นเรื่องใหม่ฮะช่อง3มาดามดำเล่นกับมาริโอ
ใหม่ใช่ไหมครับพี่
โอ้เล่นช่องสามด้วยแล้วดีจังเลย
อืมเป็นตัวโกงอีกไหมครับพี่เรื่องนี้
มาเลยเล่นเป็นตุ๊ดค่ะ
เอ้าพลิกบทบาทปะเนี่ย
จริงดิ
จริงค่ะเล่นกับพี่ชายใช่ดูพี่ชายนะ
พี่ อ๋อ
อืม
โอ้โห
พี่ชายพี่ชายพลิกบทบาทมาแนวนี้เรื่องที่สองแล้วใช่ไหมฮะ
มานี่เดี๋ยวประชันกันเล่นเพื่อนสนิทกันในเรื่อง
<laughs> โอ
โอ้ตายละ
แล้ว
้
พี่หรูหราเปลี่ยน character แล้วนะเนี่ย
ก็คุณพลอยเชอร์มานนะครับ แล้วก็จะเป็นละครเรื่องที่ผ่านมานี้อันนี้นางฟ้ามาเฟียของช่อง7 เล่นกับคุณแพนเค้กแล้วคุณเวีย
อืม
โอ้ดีจังเลย
พอเล่นเสร็จเขาก็เลิกกันเลยนะ
เอา ซะงั้นนะพี่
ไปยุ่งอะไรเขาในกองถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ง้อแท้แซ่ฮีโร่
ที่แต่งตัวแบบกันชุดกันแปลกๆกันนะที่แบบว่ามีชุดเหมือนกับ
เป็นห้าเขยใช่เป็นห้าเขย
มีถอดร่างได้
นะฮะ
ประมาณนั้นอันนี้
อย่างนี้
ใช่
เสือสั่งฟ้าครับเสือ
เออเสือสั่ง
เฟือง
สั่งฟ้าภาค
ฟ้า
ฟ้าอ่ะ
2นะฮะ
โอ้เยอะเลยนะฮะส่วนใหญ่บทร้ายเนาะ
ส่วนใหญ่บทร้ายครับ
หน้าพี่นี่โกงได้ใจ
นะ
แต่จริงๆหน้าตาเขาเป็นคน
จริง
ผมถือว่าเป็นคำชมนะครับ
ดี
<laughs> ในละครในละครพี่
ในละครเนาะ
ตอนในละครนะฮะ
เออละคร
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่หรูเนี่ยกับก๊อฟเนี่ยก็เคยร่วมงานกันมาก่อน
ครับ
อ่าใช่
พิธีกร
หลายคนไม่รู้นะว่าเราสองคนเคยเป็นพิธีกรคู่กัน
เราเคยทำกรรมร่วมกันมาจากอดีตชา
ทำกรรมด้วยกัน
<laughs>
ติ
มานะครับ
กรรมดีนะพี่นะ
นะครับ
ชื่อรายการว่า
Situation Critical หลังม่านฉุกเฉิน
หลังม่านฉุกเฉินนะครับลองไปชมย้อนกันนิดนึงครับ
หลังม่านฉุกเฉิน
เตรียมมาด้วยเหรอ
ว่าเป็นยังไงเตรียมมาด้วยเนี่ยพี่หรู
อ่า
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
นี่นะครับพี่หรูหราแล้วก็หมอกอล์ฟนะครับสองคน
ครับรายการนี้เป็นรายการที่คนเป็นโรคหัวใจดูไม่ได้
มันโหดขนาดนั้นเหรอพี่
เพราะว่า มันไม่เซ็นเซอร์
อ๋อ
ทุกอย่างเลยเห็นสดๆเลย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็พิธีกรก็ต้องเป็นคนที่
ใจแข็งนิดนึง
ให้อภัยด้วย
เออทำไมฮะ
ค่าตัวไม่ค่อยได้ครับ
ใช่
ล้อเล่น
ไม่ใช่
โดนพี่ก๊อฟอมเหรอฮะพี่
นะฮะ โอ้พี่ไม่ใช่ขนาดนั้น
<laughs> อมเงิน
สวัสดีครับหมอกอล์ฟนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูลครับ
สวัสดีครับผมหรูหราปิยวัฒน์รัตนวิจิตรนะครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Situation Critical หลังม่านฉุกเฉินครับ
ครับผมเชื่อแน่เลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยติดตามชมรายการเรานะครับจะไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าเป็นทุกวินาทีชีวิตเลยนะครับที่แพทย์และพยาบาลนะครับจะช่วยยื้อชีวิตผู้ป่วยจากพญามัจจุราชครับ
ถูกต้องนะครับสำหรับรายการของเรานะครับก็บอกได้เลยว่าภาพแต่ละภาพที่เรานำมาออกอากาศให้ชมกันนะฮะ ไม่มีเซ็นเซอร์ครับแล้วก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากจริงๆครับนอกจากว่าคุณจะเป็นเคสนั้นเองครับ
โอ้แต่อย่างที่เคยบอกไปนะครับพี่หรูหราบางทีเป็นเคสในเหตุการณ์นั้นก็ไม่รับรู้ถึงความช่วยเหลือของแพทย์นะครับเพราะว่าหมดสติอยู่ครับ
ใช่นะครับเอาละครับสำหรับเนื้อหาในรายการวันนี้ที่เราจะนำมาให้ผู้ชมได้ชมกันนั้นมีอะไรบ้างที่ทราบมาเคสแรกเลยสำหรับท่านไหนที่ชอบกีฬา extreme นะครับ
ครับ
ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นของเรานะครับขี่จักรยานโชว์อยู่เสร็จแล้วโช้คหักหน้าคว่ำลงไปกระแทกกับพื้นเลยครับนะครับเคสที่2ครับปาร์ตี้กลับมานะครับหลังจากปาร์ตี้เมากันแล้วพอละน่าก
โอ้โห
โอ้โห
ลัวกันขนาดนี้พอละ
ย้อนอดีตเหมือนเราแก่กันแล้วนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะกลัวกันไปทั้งหมดเหตุการณ์พวกนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่
เออ
ครับ
เผชิญจริงๆเนี่ยไม่รับรู้ถึงความ
ใช่
ทุกข์ทมหรอก
อืม
นะ
ต้องนี่เราเจาะในห้องฉุกเฉินเลยให้ดูเลยทุกวันนี้ก็เข้าไปหาได้มั้งนะตาม
ใช่ หาได้นะครับ
ยังหาดูได้ใช่ไหมพี่
เว็บไซต์ยัง
หลังม่านฉุกเฉิน
เออน่าสนใจ
ดูได้อยู่
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก
น่าสนใจ
ครับ
รายการนี้ทำไมเขาถึงเลือกพี่หรูหรามาเป็นพิธีกรรายการนี้เพราะว่าพี่หรูหรามีงานอดิเรกในการทำงานที่มูลนิธิ
คืออะไรครับ
อ๋อ
อ๋อ
คือเป็นอาสาสมัครเป็นอาสาสมัครศิลปินของ
ครับ
มูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะใช้นามเรียกขานว่าศิลปินหนึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะก็
เป็นรหัสเหรอครับพี่
เป็นรหัสเรียกขานเป็นนามเรียกขานถ้าปอเต็กตึ๊งเนี่ยจะใช้คำว่าศิลปิน
อ๋อครับผม
ครับ
แต่ถ้าเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูจะใช้คำว่าดารา
ครับ อื
เรียกต่างกันนะครับ
ม
ผมสงสัยมานานแล้วว่ามูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยเขามีหน้าที่หลักในการทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ จริงๆก็ บำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือประชาชนที่รับความเดือดร้อนก็
ครับ
ครับ
มีนักแสดงหลายคนที่เข้ามานะริมสุดก็ยกเยกนะ
โอ้โหตัวสูงมากเลย
อืม
ใช่ใช่ก็จะผมก็จะใช้เวลาว่าง
ครับ
นะฮะหลังจากที่ถ่ายละครทำพิธีกรนะไปช่วยเหลืองานสังคมต่างๆนี่พระสังฆราชจากศรีลังกาก็มาที่
ครับ
อ๋อ
วัดพระแก้วมาสวดพระปริตนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็ ช่วยหมดช่วยทุกอย่าง
แรกๆเนี่ยเข้าไปช่วยนี่เรากลัวไหมครับกลัวกลัวเลือดกลัวศพกลัวอะไรพวกนี้ไหมครับ
กลัวมากเลยไม่ได้กลัวธรรมดาด้วยกลัวมาก
อ่า
แล้วจัดการกับความกลัวยังไงครับพี่
นะฮะแต่ว่า ก็เราเห็นเขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองละเปลี่ยนจากความกลัวให้เป็นความกล้า
อา ครับผม อืม
เราก็ช่วยเหลือเขานี่หน้าตอนน้ำท่วม
ครับผม
นี่ลุยทั่วประเทศเลยช่วงน้ำท่วม
อ
อืม
โดนกันหมืดอ่ะนะฮะก็ลุย
ม
แต่ก็เท่อยู่คนเดียวอะเนาะ ดูสิหล่อสุดอะไม่ใช่ใครหรอก
<chuckles> รู้เลยผมรู้เลยคนไหนเนี่ยใส่หมวกหล่อๆเนี่ย
<laughs> ช่วยกลัวกลัวงูกลัวจระเข้เหมือนกันนะเดินเดินอย่างนั้นอยู่เนี่ย
<chuckles>
<laughs> แต่ก็ต้องช่วยเขาเต็มที่อะเนาะ
ต้องช่วยพี่โต้งผู้ประกาศข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสี
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไปช่วยเหมือนกัน
ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดยังมีเวลาว่างพี่หลู่ก็จะหาเวลาไปใช่ไหมครับ
ยังช่วยอยู่ ใช่เมื่อวานนี้
ใช่ครับ
อืม
ก็เพิ่งช่วยมาบุญมาฝากบุญมาฝาก
ก็รถของพี่เขาเนี่ยรถของพี่เขาเนี่ยก็ยังแต่งให้พร้อมสำหรับมีอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือทุกคนได้
ครับครับ
อืม
คือไปเจอเหตุที่ไหนพร้อมลงไปลุยทันทีเลย
ก็ถือว่าเป็น first aid นะเป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช่
เออปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับผม
อืม
พวกคอนไลน์นะฮะ
อย่างท้ายรถอย่างเงี้ยผมเห็นท้ายรถเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยเป็นสัญญาณไฟได้เลย
อืม
คือเหมือนกับรถเบนซ์เนี่ยเขาจะมีสัญญาณเป็นระวังภัยเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดของพี่อุรานี่เปิดมาปุ๊บระวังเลย
อ่าใช่
ระวังเจออะไรไม่ใช่
<laughs> กันดิกันรถหลังมามีโฟนอินเหรอสวัสดี
กันกัน
มีโฟนอินครับสวัสดีครับ
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
พลอย
คุณ
คุณ
ค่ะ
พลอยจากจังหวัดไหนครับ
พลอย เชิญมาหรือเปล่า
เชอร์มาน
ฮัลโหล
<laughs> คุณพลอยจังหวัดไหนครับ
<chuckles> คุณพลอยจาก
สมุทรสาครค่ะ
อ๋อสมุทรสาครอ่ะทักทายพี่หรูเขา
สมุทรสาคร
ใกล้ใกล้ใกล้บ้านนะครับสวัสดีครับคุณพลอย
หน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่คุณพลอย
นี่เสียงหวานอย่างนี้ถามคำถามอะไรดีน้องไอซ์
นี่
ครับ
ถามว่า
พี่หรูหราเนี่ยเขาทำงานอยู่มูลนิธิหนึ่งครับ
เออ
ครับ
มูลนิธินั้นคือมูลนิธิอะไรครับ ที่ช่วยเหลือสังคมครับ
เอาคำใบ้ไหมเดี๋ยวช่วยใบ้ให้
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะพอดีเพิ่ง
อ่า
อ่าแสดงว่าฟัง
มาเจอ
ระหว่างมูลนิธิบ้านพักคนชรา
ค่ะ
กับกับ
กับ มูลนิธิปอเต็กตึงครับ
อือหือยากมากพี่
อันไหนดีครับ
มูลนิธิปอเต็กตึ๊งค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ถูกต้องอ่ะ
นี่กำลังลุ้นถ้าตอบว่าพักคนชราจะเคืองมากเลยนะเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องไป <laughs>
เรามีของรางวัลเหลืออยู่สองรางวัล
เหลือสองเบอร์ครับสองกับสี่เรื่องอะไรดีครับ
เบอร์4ค่ะ
เบอร์สี่นะครับ
เบอร์สี่ได้อะไรเอ่ย
เบอร์สี่คือเห็ดลิ้นจือจาก Max Element นะครับผมมูลค่า 600 บาทครับผมโอ
นี่ 600 บาทนะครับไปทาน
ช่วยเรื่องของอะไรเนี่ย
้
เสริมสุขภาพเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับป้องกัน
เห็นเจอ เหรออ๋อ
ใช่
โรคติดเชื้อ
เพิ่มการระบบไหลเวียนของเลือด
โอเคโอเค
ทุกอย่างเลยดีทุกอย่างเลย
แล้วก็ช่วยให้เราหลับได้ง่ายด้วยดีมากๆใช่
ขับสารพิษด้วยนะครับเยี่ยมเลย
เอามากินก่อนได้ไหมเนี่ย
มูลค่า
ค่ะ
อ่า <laughs> ตัวนี้เป็นแคปซูลนะครับทานง่ายมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพลอยอย่า
ฝากชื่อที่อยู่ไว้หลังไมค์นะ
ค่ะ
ลืมฝากชื่อที่อยู่ไว้ด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณพลอย
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับผม
นะ
พี่ดูครับแล้วเรื่องของการที่เราทำมูลนิธิอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติเราเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
น่ารัก ครับ ครับ
เราอยากให้มูลนิธิช่วยเราต้องติดต่อที่ไหนครับ
ถ้าเราเจอหมายถึงว่าเราไปเจอใช่ไหมเรา
ใช่เราไปเจอก่อน
ใช่ใช่
ไปเจอ
เรายังไม่
ใช่
อุบัติเหตุซึ่งหน้าอย่างนี้
ได้เป็นคนในเหตุการณ์
ครับผม
ใช่ไหมครับก็โทรศัพท์เข้าไปได้นะครับที่เบอร์ของมูลนิธินะครับ
อืม ศูนย์
022264444 นะฮะโดยเฉพาะโครงการเมาไม่ขับเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้น่าสนใจยังไงฮะ
นะเพราะจริงๆเนี่ยจริงๆอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็คือ
ผมได้ยินมา
ครับ
เมาแล้วก็ยังฝืนขับต่อ
คนเมา อ่า
มันก็เลยไปเกิดอุบัติเหตุนะฮะแต่
อืม
ครับ
ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราไม่มี
ไม่ไหวแล้วไม่มี
อืม
ใช่เราขับไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็โทรไปเดี๋ยวเขาส่งเจ้าหน้าที่มา
สติสัมปชัญญะแล้ว ครับผม
หมายถึงเขามาขับรถเราให้
อ๋อ
ใช่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์สินในรถนะครับหาย
ครับ
ครับ
แน่นอนล้อเล่นเลย
เอ๊ะไงล่ะพี่
ไม่ขนาดนั้น
เขาก็จะเอาเจ้าหน้าที่มานั่งกับเราขับให้แล้วก็มีขับตาม
อ่า
<laughs> อ๋
ไปรอที่บ้านแล้วก็
อ๋อ
อ
จดแจ้งวอบอกกับทางมูลนิธิว่าอันนี้รถอะไร
เบอร์นี้คุณคนนี้เออ
คนไหนปลอดภัยแล้วฟรีด้วย
ปลอดภัยเรียบร้อย
ฟรีด้วยโอ้ใช้บริการกันใหญ่เลยคราวนี้
บอกให้ ฟรีไม่ต้อง ไปจ้างมอเตอร์ไซค์วินจ้างแท็กซี่ให้ขับผ่านด่าน300แล้วเดินมาเอารถไม่
ไม่
ไม่ต้องไม่
ต้อง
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 ฟรีมูลนิธิปอเต็กตึ๊ง
อ้าวแล้วนอกจากเรื่องอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นสมมุติว่างูเข้าบ้าน
เออเออ
ก็ได้หมดแต่ไม่ต้องตามผมว่าผมกลัวงู แต่ผมมีน้องๆไปมี
<laughs>
อ่า
อุปกรณ์ไปก็ยืนลุ้น
ครับผม ก็ให้กำลังใจนะพี่นะช่วยให้กำลังใจถ้าเป็นงู
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
เหตุการณ์แบบไหนที่พี่เจอแล้วรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุด
นะพี่ อืม
น่ากลัวเหรอ
ครับไม่ใช่หน้าผมไม่ต้องมองมาทางผม
มองค้างเลยนะตกใจนะ
ไม่ต้องมองทางนี้
จริงน่าคำเดี๋ยวก่อนคำว่าน่ากลัวนี่คือหมายความว่าเป็นยังไงผมไม่อยากเข้าหรือว่ายังไง
<laughs> น่ากลัว อ่าใช่กลัวนอกจากงูนะคือหมายถึงว่าเราเห็นแล้วเราสลดหดหู่ใจอ่ะ
เอาแบบว่า พี่หลูคิดว่าไม่ทำได้ไหมแต่สุดท้ายก็ต้องทำอย่างเงี้ยพี่มีไหม
เออ
เอาเดี๋ยวแยกก่อนคำว่าน่าถ้าน่ากลัวสำหรับพี่นะ
เออเออเออ
ครับ
ไฟไหม้
อ๋อ
อ๋ออันตรายด้วย
เพราะว่าผมเคยแบบเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
ครับ
นะฮะแบบว่าไฟไหม้ตึก แล้วมันต้องเข้าไปเคาะห้องอ่ะ
ครับ
มีใครอยู่ไหม
อ๋อ
เออ
ไฟไหม้แล้วจะหลับอยู่อีก
เออ
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ย
เออเออเออ
แล้วก็มีแบบเป็นคอนโด
ครับ
ครับ
เคาะประตูห้องเปิดเข้าไปดูหนังโป๊อยู่อีกตัวคนไม่อยู่แล้ว
อ้าว
อันนี้คือตอนไฟไหม้เหรอฮะ
แต่เปิดทิ้งไว้
แต่ ไม่ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องอ่ะอื้ออ้าวผมไม่ออกมา
โอ้ ออกมาเดี๋ยวนี้
ยังมีอารมณ์จะอื้ออ้ากันอีกผมก็พังเลยพังประตูเปิดไปเปิดหนังโป๊ทิ้งเอาไว้
เออเออ
อ๋อแต่ว่า
หนังโป๊เกิดเต็มห้องเลย
หลังฟูแต่ว่า VCD พี่หลูก็เก็บไว้หมดเลย
พี่หลูก็เลยช่วยเก็บมา
ไม่เก็บแต่ที่น่ากลัวคือควันเนี่ยมันเริ่มตีจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
เออเออ ครับ
อ๋อ
ผมจะหายใจไม่ออก
อ่าฮะ
อืม
เริ่มแบบแสบคอแสบจมูกแล้วควันมันโหมไง
ครับ
หาน้ำเกลือได้บีบใส่แมสประกบแล้วก็บอกอีกคนนึงบอกเฮ้ยไปพี่ต้องลงแล้วเนี่ยเราต้องลุยออก
ครับ
อืม
มาแล้วอะไรเงี้ย
ที่เขาบอกให้หมอบต่ำนี่ช่วยใช่
เลยเข็ดเลย
หมอบต่ำแล้ว
ไหมครับ
ช่วยได้แต่ถ้าแบบมันเยอะมากๆมันลงไปมันก็มือจะไหม้แล้วมันร้อนหมดอ่ะ
ก็ มันร้อนเนาะ
อ๋อ
ก็เลยแบบไม่เอาเลยกลัวแล้วหลัง แต่ก็ไปเรียนดับเพลิงมาแต่ก็กลัวถ้าถามกลัวอะไรนะก็คือกลัวไฟไหม้
อืม อ๋อ โอ้ยไม่ได้ อืมนะเรื่องกลัวกลัวไปแล้วมาเรื่องน่ารักน่ารักบ้าง
อืม
อ่าอ่า
นะครับรายการของเราเนี่ยนะครับมีกิจกรรมมีเกมให้พี่หลูเล่น
เกมเกมน่ารักมาใช่
เอาจริงเปล่า
จริง
ใช่
อ๋อเหรอเกมอะไร
จากหนังสือสี่เล่มน้องไอซ์ช่วย
อ่าฮะ
อ่าสองเล่มนะ
กัน
นี่หนังสือหมอกอล์ฟใช่ไหมเนี่ย
พี่นะ
ใช่
หนังสือพี่หมอก๊อ
อ๋อเหรอ
แล้ว
ฟทั้งนั้นไม่ได้ขายของเลย
อ่า
นี่ของเลยเรื่อง
มีผอมไม่อดมีหมอแซบเคซ่า
อ่า
ครับผมป่วย
อ่าอ่า
ป่วยได้หายเองและ
ได้หายเองแล้วก็คุณหมอสตอรี่แต่
เลือกมาหนึ่งเล่มพี่
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับมีรู้ไว้ไม่
อ่า
มีเล่มใหม่อ่ะมี
ป่วยด้วย
อ๋อเหรอ
เล่มใหม่เล่มใหม่
นะครับ
น่าสนใจทุกเล่มแต่ว่าผมชอบอันนี้ว่ะผอมไม่อดดีกว่า
ดูซิว่าคำสั่งคือ
อ่าผอมไม่อดนะ
อ๋อใช่ใช่อันนี้น่า
อะไร
ทุกครั้งแขกรับเชิญจะเลือกจากที่ผมถือตลอดเลยนะพี่ก๊อฟนะ
สนใจ
เอาเถอะ
อ่า
ถ้านายสบายใจเอาเถอะน้อง
<laughs> ให้พี่อู๋ร้องเพลงให้เราฟังหนึ่งท่อน
ร้องเพลงหนึ่ง
เฮ้ย
เออ
ท่อนครับ
โอ้โหจริงป่ะเนี่ย
ร้องเพลงหนึ่งท่อน
ใช่ครับ
โอเคถ้าเพลง
ท่อนไหนก็ได้ครับพี่
ที่ผมชอบอะผมชอบเอลวิสเพสลีย์
มา
นะเอาเป็น
ครับ
Can't Help Falling in Love นะกัน
อ่า
ได้เลยครับ
Wise men say all the fools rush in
อืม
but I can't help falling in love with
แล้วเราก็ได้อาชีพใหม่พี่หลุยอีกอาชีพหนึ่งนะครับ
you.
สุดยอดมากๆนะครับ
ได้นะพี่ได้อยู่ได้อยู่
เราให้ร้องท่อนหนึ่งแต่พี่เขาร้องมาวรรคหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ส่วนที่เกินเราจะรายการเราจะมีบินกลับไปเก็บที่บ้านอีก
<laughs> เป็นบินกันสดนะพี่นะ
ตอนนี้มีโฟนอินครับ
โอ้โห
โฟนอินสวัสดีครับ
มาครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับ
เนี่ย
ออสครับ
คุณออส
ฮะ
ออสครับ
คุณออสอ๋อครับผมคุณออสโทรจากที่ไหนครับ
คุณออสเออ
จากนนทบุรีครับ
ลพบุรี
ลพบุรี
อ๋อบ้านใครเนี่ย
จังหวัดบ้านเกิดผมเลยนะครับเนี่ยคุณออสอยู่อำเภอเมืองหรือเปล่าครับคุณออส
เอาจริงอ่ะ หน้าตาดีเหมือนกันนะ
นะครับ ติดตามชมรายการเราด้วยใช่ไหมครับ
อยู่นนทบุรีครับ
อยู่นนทบุร
นนทบุรีไม่ใช่ลพบุรีอ๋อนนทบุรี
นนีทบุรีนนทบุรีใกล้ๆฮะนี่
นะใกล้กัน
อ่าใกล้ๆ
นนทบุรี
ตนา
ใกล้ๆถามอะไรดี
นะ
นนทบุรีเกาะ
ครับพี่
ถามอะไรดีพี่
เกร็ดนะเกาะเกร็ดนะ
ถามอะไรดี
ถามคำถามดีกว่าถามดีกว่าเอาง่ายๆครับคุณออสดูแลสุขภาพยังไงครับ
นนทบุรี
ก็ออกกำลังกายอาทิตย์ละ3 ครั้งครับ
อ๋อออกกำลังกายก็เข้า
อืม
โดยวิธีไหนอ่ะ
กับ เราที่ไหนครับ
เป็นตรงหน้าหมู่บ้านครับ
หน้าหมู่บ้าน
เล่นอะไรนะครับเล่นอะไรนะครับ
ครับผม ออกกำลังกายฟิตเนสวิ่งครับ
ฟิตเนสหน้า
ฟิตเนส
ฟิตเนส
หมู่บ้าน
อ๋อดีมาก
รู้ไหมครับว่าออก
เออ
ดีมาก
กำลังกายอย่างนี้เนี่ยนะครับเทสโก้โลตัสเนี่ยเขามีโครงการเต้นแอโรบิกอยู่
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเทสโก้โลตัสก็เลยมอบของที่ระลึกให้เลยนะครับ
บัตรกำนัลจากเทสโก้โลตัสมูลค่า500
โอ้
บาทนะครับผม
โทรมาเป็นคนที่4แต่ว่าไม่ต้องจับฉลากแต่ได้ของรางวัล
โอ้
รางวัลใหญ่มากอ่า
ที่หลายคนก็อยากได้
แล้วทำไม
ใช่
นี่
คุณออสถึงไม่เอาล่ะครับเอามาให้ผมทำไมล่ะ
<laughs>
คุณเอาให้ผมเหรอครับ
เอาเหรอ
เอาครับ
อ๋อเอา
คุณเอานะเอา
เอา
นึกว่าไม่
โอ้โ
นะ
เอา
ห
งั้นเดี๋ยวฝากชื่อที่อยู่ไว้หลังไมค์ด้วยนะครับ
ครับผม
เออ
โอเคขอบคุณมากครับคุณออส
ขอบคุณมากครับมา
เอาแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณออส
นะ ถึงความยินดีของคุณออสแล้วก็มาต่อที่พี่หลูครับความยินดีของพี่หลูบ้างตอนนี้นะครับให้ฝากผลงานก่อน
เหรอ
ครับผม
ผลงานก็ ฝากของช่อง7 นะครับช่อง7ก็เรื่องเจ้าสาวสลาตันกำลังจะเปิดกล้อง
ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องหางเครื่อง
อ่า
ไปเล่นเป็นหางเครื่องด้วยใช่ไหมฮะรู้สึก
ไม่ใช่
หลังจากที่เรื่องเมื่อสักครู่เป็นตุ๊ดไปแล้วเรื่องนี้เป็นหางเครื่อง
ขออีกทีได้ไหมเนี่ย โอ้
เป็นหางเครื่อง
ไปเลย
ใช่ไม่ใช่นักเลงนักเลงแล้วก็ช่อง3ก็ฝากมาดามดัน
นักเลง ครับ
ของบอสคาสนะครับแล้วก็
อืม
ผีสุดซ่ากับมาเฟียตาหวาน
ตอนนี้ผมเชื่อว่านะครับพี่หรูหราเนี่ยนะครับทำงาน
อืม
ครับ
เยอะแล้วต้องดูแลสุขภาพบ้างแล้วล่ะ
ครับผม
นะครับถ้าเกิดร่างกายเราอ่อนเพลียนะครับเลือดเรารู้สึกหมุนเวียนไม่ดีนะครับมีอาการเจ็บป่วยง่ายนะครับผมมีตัวช่วยครับ
ครับ นะ
เป่าซันชิงรอช่วยเราอยู่นะฮะ
อ่า
เป่าอะไรนะ
ไม่ใช่
เป่าซันชิง
ใครฮะเป่าซันชิงฮะ
เป่าซันจริง
ใช่อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงติดตามสกู๊ปได้เลยครับ
ช่วงเกร็ดความรู้เพื่อสุขภาพดีกับ TGI โสมเกาหลี โสมเกาหลีมีชื่อเสียงมากในหมู่คนนิยมรับประทานโสม และในหมู่การแพทย์แผนจีน โดยเฉพาะโสมแดง สรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงเลือด เสริมสมรรถภาพทางเพศ ลดน้ำตาลในเลือด รักษาความดันโลหิตสูง เส้นเลือดหัวใจตีบตัน ซัวจา หากเป็นโรคความดันจากไขมัน สมุนไพรที่รักษาได้ดีคือซัวจา เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง กินได้ทั้งสดและแห้ง มีรสเปรี้ยวหวาน ฤทธิ์อ่อน มีฤทธิ์ช่วยย่อยอาหาร ขับพยาธิ ท้องร่วง กระตุ้นให้มดลูกเข้าอู่หลังคลอดบุตร ลดความดันโลหิต และลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วยค่ะ
คือสุขภาพคือเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบรักษามา5 ปีแล้ว
เดินไม่ได้เนาะครั้งแรกที่เจอกัน
เดินครั้งแรกเดินไม่ได้5 เดือนพอแล้วก็ซื้อจักรยานมาปั่นนะเริ่มเดินออกกำลัง คือ ไปกายภาพบำบัดตัวเอง
พอมารู้จักเป่าซันจริงนี่ มาทานกี่ขวดแล้วคะ
4 ขวดแล้วครับ
4 ขวด ระยะเวลาที่สารวัตรจะเริ่มเดินได้คล่องแคล่วแล้วรู้สึกว่าร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นนี่ตั้งแต่ขวดที่เท่าไหร่คะ
คนเริ่มขวดแรกก็เริ่มแล้วเริ่มเดินคล่องแล้ว
ขวดแรกเริ่มเลย คิดว่ามันเป็นจากที่กายภาพบำบัดหรือว่าเป็นเพราะอาหารเสริมนะคะ
ครับทั้งสองอย่างครับ
แล้วมีความแตกต่างไหมคะ แตกต่างมากไหมคะ
มีความแตกต่างกินแล้วอยากเดิน
กินแล้วอยากเดิน เดินได้ใช่ไหมคะ แข็งแรง
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องกินของยาของทางโรงพยาบาลที่เขาให้มา
ตอนนี้ยังกินยาโรงพยาบาลอยู่ตามปกติ
กินควบคู่ตามปกติแล้วกินเปล่าแทนจริงด้วยมันจะลด
อ๋อ ควบคู่กัน
ครับต้องกินไปควบคู่กันคือของโรงพยาบาลนี่ ไม่ต้องทิ้งแต่เป่าจริงนี่เสริมไม่ทีมันจะลด
ค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็คือสุขภาพร่างกายก็ยัง
ปกติ
เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะแต่ว่ายังไม่ปกติเหมือนทั่วไปที่แบบทิ้งยาได้นะคะ
ขึ้นครับครับ ไม่ เหมือน ครับ
แต่ก็ถือว่าเดินได้นี่ก็ชื่นใจแล้วเนาะ
ห่วงใยสุขภาพของคุณโดย บริษัทไทยเยอรมันอินเตอร์เทคโปรดักต์จำกัด
โอ้โห สุดยอด อยากได้อยากได้
น่าสนใจ
อยากได้
น่าสนใจ
เห็นไหม
ให้
มากๆเลย
สุขภาพ
ไหมครับ
นะครับ
ดีนะฮะ
มีให้ป่ะครับ
เดี๋ยวไปขอ TGI ครับ
<laughs>
0824992500 นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเป่าซันจิงนะครับ DTX
ครับ
เทคไฟเบอร์ออเรซ่าครับผม
Fiber หรือว่า Oreza นะครับ TGI เขามีจัดให้เพื่อให้
อ๋อโอเค
พี่หรูหรามีสุขภาพที่ดีไงล่ะครับ
อ่า
เฮ้ยจริงเหรอนี่ตกลงให้พี่จริงเหรอ
ทำงานไปจะได้ดูแลสุขภาพ เอาไปถาม
จริงวะเนี่ย
เดี๋ยวถามดีใจให้พี่เดี๋ยว
TGI นะ
ถ้าให้ผมเดี๋ยวผมจะไปให้คนที่ผมรัก
ผมถามเจ
โอ้
นี
ยนะฮะ
่
แต่ไปไกลหน่อย ภาคเหนือภาคเหนือบอกแค่นี้พอ
<laughs>
เออเออ
อ๋อโอเคครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่หรูหรามากนะครับผมรายการสนุกมากแล้วก็
เอาไล่แล้วเหรอเนี่ย
สายโฟอีของเราเยอะมากพี่ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อน
อ๋อเรตติ้งดีแฟนคลับเยอะมาก
โอ
โอ้ยยังไม่อ้ยากกลับเลยอ่ะ
เอาอย่างนั้นอยู่ต่อ
อยู่ต่อนะ
พิธีกร3 คนได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ได้โอเค
นะเดี๋ยวช่วงต่อไปพี่อุราจะได้รู้ว่าลายนิ้วมือเนี่ยบอกความฉลาดทางสมองได้หรือเปล่า
เหรอ
ใช่
พี่เอใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราติดตามชมกันสำหรับช่วงนี้ขอบคุณพี่หลูมากครับสวัสดี
ใช่ครับ ขอบคุณมากคร
ยินดีครับยินดีคั
ครับ
บขอบคุณครับ
รับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ครับ